ครับผมวันนี้ฮะก็สิ ไปเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บึงกาฬ จะไปเที่ยวน้ำตกถ้ำพระภูทอกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามเบิ่งนะครับ ว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ผม กำลังจะเตรียมตัวออกรถนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นอยู่อำนาจนะครับ ผม มาจากอำนาจเจริญ ส่วนน้อง น้องก็มาจากขอนแก่นนะครับ มาเที่ยวบึงกาฬบึงกาฬซึ่งเป็นบ้านเกิดของ แฟนของน้องชายผมนะครับ มา สิพากันไปเที่ยวครับ ผมนัดกันที่พี่นะครับ อยู่บึงกาฬ นะครับจังติดตามครับวันแม่ครับเราไปกันครับ พาแม่ไปเที่ยวเพื่อความสุขของแม่ครับผม จัดไปพี่น้องครับ ครับผมทางขึ้นภูทอก อ่ะครับไปเอาไป ขึ้นกัน ไปขึ้นกันเลย นี่ครับทางเขาบันได กล้องอาจจะบ่ชัดนะครับ เพราะว่ามัน มันอยากเป็นมืดๆ ทางขึ้นครับ ไปครับพี่น้อง มาฮอดแล้วบ่ต้องย้านขึ้นอย่างเดียว เสียงเว้าอาจจะบ่คือเก่านะครับ มันกำลังสิเมื่อย
เขาเคยมือเนี่ยนั่นเหยียบ
ขึ้นฮอดคนที่ บ่ได้มานะครับ ตั้งใจว่าสิมาก็บ่ได้มาก็บ่เป็นหยังครับ ผมเที่ยวเพื่อ เบิ่งบรรยากาศกับผมไปก็ได้ครับ ว่าแต่มีใจ เอาใจใส่กัน ทำได้มาเองนะครับ แต่ครับ บ่คือมาเองปานใดเพราะว่ามาเองมันเมื่อยนะครับผม นี่ครับลักษณะบันได แต่ว่าผมหัดสิถ่ายได้บ่เบิดนะครับ เพราะว่าผมจะตกบันไดก่อน <laughs> นี่ครับพี่น้อง เราอาจจะถ่ายบ่ได้ตามใจมักปานใดครับ เพราะว่าผมก็มัวแต่เบิ่งบันไดคือกันนะครับ เป็นบันไดใหม่ โอ้บ่หักบ่น้อบัดนี้ นี่ครับ เบิ่งวิวลัดไว้ นี่ แต่ว่าอยู่ไกลนะครับหั่นเบิ่งในกล้องมันไกลซื่อๆนะครับอ่ะพี่น้องเพิ่นลงมาแล้วครับ มันมีจักชั้นล่ะครับหกชั้นขึ้นฮอดชั้นห้าบ่ครับ อ๋อครับฝนตกก่อนเพิ่นว่านะครับ
ทางขึ้นอย่างมื่น
อ๋อหมื่นบ่ครับหัวอันตรายเด้อเนาะคันหมื่นครับผม
ชั้นหกครับอยู่ตรงนั้นชั้นหก
ครับผม นะครับ พี่น้องเพิ่นลงมาแล้วนะครับ เพิ่นว่าชั้นหกจั่งงามเพิ่นว่า
ยางบ่ทันได้พากันฮอดยางขึ้นมา
ครับผมสิคอยถ่ายเป็นที่ระยะระยะไปนะครับ เพราะว่าถ่ายเบิดบ่ได้ผมก็เมื่อยคือกันนะฮอดชั้นใดแล้วเฮา
บ่บ่ทันฮอดชั้นสองอยู่
บ่ทันฮอดชั้นสองแสดงว่าอยู่ชั้นหนึ่งติซั่นครับ โอ้เด็กน้อยก็เก่งครับ ครับ พี่น้อง มาขึ้นเบิ่งเด้อครับ ขึ้นภูมีบันไดใครก็บ่มีบันไดอยู่เด้อครับ นี่เด็กน้อยลูกลูกผมกับหลานเก่งคักฮะชั้นสองครับพี่น้องว่าสันน้องว่าเขาก็ฮอดชั้นสองแต่ว่า ดังหูใหญ่นะครับ หมายถึงว่าเมื่อย <laughs> เมื่อยแน่นะครับ พี่น้อง นี่ครับน้ำตกฝนตกพอดีน้ำตกโอ้ยได้น้ำตกงามๆเลยครับ มีดอกไม้พร้อมไปไปต่อครับเอาเด็กน้อยเริ่มผมจะควบแล้วครับว่าขวดน้ำแบ่งให้ผู้ใหญ่แล้วป่ะเนี่ยนี่เริ่มเห็นวิวสีงามๆแล้วครับชั้นสองครับผม
พันหมู่แล้ว โอ้ยปวดขาเห็นเนาะ
ปวดขาแล้วแม่ว่าพุ่นนะครับทางทางเขาขึ้นมาไกลเติบแล้วครับ แต่ว่า
โอ้ยวิว
ของก็ฮอดชั้นสอง <laughs> ไปต่อครับผมพูนครับเด็กน้อยสองคนไกลแล้ว
ว้ายรอด้วย
นี่ครับ มีป้ายว่า ห้ามคึกคะนองและ ส่งเสียงดังครับ นะครับ เริ่มสีสั้นขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ขึ้นสูงมาสั้นขึ้นเรื่อยนะครับ เบิ่งในเห็นแต่กลคุณนายเพิ่นนะครับ แต่ว่า เบิ่งแต่ฟังแต่เสียงผมก็ได้นะครับ เสียงเริ่มบ่มีแล้ว มันเว้าใกล้จะบ่ออกแล้วนะครับมันเมื่อยนะครับ ไปต่อคือเอาครับผม ครับฮอดชั้นสามแล้วอ้าวสู่กันต่อครับมีหกชั้นผมก็เครื่องทางครับผม ไปต่อ พลังยังเหลือเยอะ แต่ว่า ทางย่างครับ มัวแต่ถ่ายกล่องครับ นี่ ต่อชั้น ทางขึ้นชั้นสี่ครับ สองร้อยเมตร ไปต่อครับพี่น้อง เป็นบันได บันไดเนี้ยยังต่อไป บันไดหินนะครับ บันไดหินอาจจะมืนจังหน่อย แต่ก็ไปคือเอาครับผมไป ฮะไปครับ ไปต่อ เด็กน้อยสองคนหอดไกลเลย แซงหน้าไปเกือบร้อยเมตรแล้วนะครับ แต่เบิ่งในกล่องคือยังไกลๆเขาบอกว่าเมื่อคืนภูทอก ได้สาวเล่าวขึ้นมานำนะครับได้สาวเล่าวสุคนนะครับ สาวเล่าวจังไงตี เอามือละครับดึงสาวเล่าวถ้าสั้นขึ้นบ่ได้นะครับนี่คือเล่าวเล่าวทั้งข้างนะครับ ไปต่อครับผม ครับพี่น้อง สงสัยจิกกำลังฮอดสั้นซีครับแต่ว่ายังสั้นเลยครับ เกือบเก้าสิบองศานะครับ โอ้ ยังสั้น แต่ว่าผมก็สิทายไปขึ้นไปนำบ่ได้นะครับ ไปผมขอหยุดแต่ขึ้นไปต่อ อ่ะนะครับ มา มียังเสื้อไผ่นะครับต่อขันนี่ สั้นนี่มียังเสื้อไผ่นะครับ ขึ้นมาเบิ่งครับ นี่ เห็นวิวแล้วครับพี่น้อง อ่า นะครับ วิวสวยงามเลยครับ นี่คือประเทศไทย นะภูทอก จังหวัดบึงกาฬนะครับผม สวยงามครับ แต่ว่าเขายัง ขึ้นขึ้นต่ออีกครับไป อย่าหยุดอย่าหยุด นะครับขึ้นมา สูงแล้วนะครับ นี่ เจอหินใหญ่แล้ว นะครับ นี่ ยางอ้อมไปเบิ่งวิวอันสวยงามนะครับผม แถวนี้ให้ยางหลายนะครับ มาเขาต้องลอดหินไปนะครับ อาชวบ อ่า ลอดหินมาครับ น่ะ เบิ่งวิวต่อครับ เพื่อที่ ให้หายเหนื่อย นี่ครับบ้านเมืองบ้านเฮือนคนนะครับ แต่ว่า แถวนี้ส่วนมากจะเป็นไร่ยางนะครับ ที่เราเห็นเป็นไร่ยางนะครับผม เบิ่งครับ
ไปไปไป
เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว <laughs> แต่ว่าเด็กน้อยบอกว่า ยิ่งสูงยิ่งน่ากลัว <laughs> แต่ว่าสำหรับผมว่ายิ่งสูงยิ่งสวย
ไปเออ
นี่ครับผม
ไป
เบิ่งหินสันล่างนะครับ ถ้ากัด เลิกแต่ได้ครับพี่น้องแต่ว่าเบิ่งในกล่องมันคือไกลๆนะครับนี่ บ้านเมืองกับเฮือนคนก็อยู่ไกลๆแต่ว่าที่จริงมันไกลนะครับผม โอ้วิวสวยน่าตื่นเต้นครับ แต่ว่ายังบ้านสุดนะครับพุ่นเนี่ยนี่สั้นสี่ขึ้นไปจะสั้นหามันจะมีอีกสั้นหกพุ่นครับ ขึ้นไปอีกผมที่ขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันพึ่งครึ่งนะครับ สำหรับความรู้สึกว่าครึ่งทางนะครับผม แต่ก็จะกล้าขึ้นไปนี่ น่าจะบ่กล้าขึ้นไปแล้ว <laughs> แบตก็จะเบิดแล้วนะครับ นี่ครับเบิ้ง เบิ้งหน้าคนขึ้นมาจักมวนหรือเมื่อย <laughs> เพิ่นว่า ขึ้นมาชมวิวก็ มวนอยู่แล้วครับ เห็นวิวงามๆก็ มีความสุขแบบว่าเขาเรียกว่าสบายใจมีแห้ง ตานะครับผม นี่ นี่ครับ ไกลอยู่ด้วยนะครับ ฝนกระตก บางทีผมจะลงแล้วนะครับสิบ่ขึ้นอีกเพราะว่ามันค่ำแล้วทั้ง ย้านฝนตกนะครับ แต่บ่เห็นหน้าผู้ถ่ายเลยบ่เป็นหยังครับ นะครับ มาต่อกัน แต่ว่า พุ่นนะครับสั้นน่าจะเป็นสั้นห้า ที่เห็นในสั้นห้าขึ้นไปอีกนั่นจะเป็นสั้นหกครับ สูงที่สุด ขึ้นไปอีกประมาณ ผมว่าประมาณว่าเกือบร้อยเมตรนะครับผม นะครับ สูงๆเลย อาจจะเป็นสั้นหกนะครับตัวนั้น ส่วนสีขึ้นบ่ฮอดดอกครับ มัน ยังไงล่ะ มันเสียวแหละย้านแล้วนะครับ <laughs> ภาษาบ้านผมว่าเสียวว่าซั่น